หนังสติ๊ก Slingshot พาไปชมวิธีการทำหนังสติ๊กสวยๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ หนังสติ๊กของเราวันนี้จะเป็นงานที่ทำจากเขาควาย ลูกค้าเลือกทรงที่ต้องการแล้วก็ส่งหัวง่ามโลหะทรงกลมมา ของมาถึงก็มาแกะกันเลยค่ะ เปิดออกมาสิ่งแรกที่เจอจะเป็นประแจสำหรับขันหัวง่าม และกระดาษที่พับม้วนมาแบบนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นปฏิทิน แห่ ไม่ใช่นะคะ เป็นขนาดมือจริงของลูกค้าเขียนมาละเอียดเลยน่ารักมาก แล้วชิ้นส่วนที่เหลือในซองก็คือพระเอกของเราวันนี้ เป็นหัวง่ามโลหะทรงกลมที่ลูกค้าส่งมานะคะ ก่อนหน้านี้มีลูกค้าถามมาหลายท่านเลยว่ามีหัวง่ามแบบนี้ไหม หรือจะส่งมาให้ทำ ช่างก็ยังไม่ได้กล้ารับนะคะ เพราะเครื่องมือและก็อะไรหลายๆอย่างยังไม่พร้อม ตอนนี้หากใครสนใจจะใส่หัวง่ามแบบลูกค้าท่านนี้ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นการใช้เพลทหัวง่ามกำหนดจุดที่จะใส่หัวง่ามโลหะ ช่างก็จะทาบเพลทลงไปบริเวณด้านบนของเขาควายที่แต่งทรงไว้คร่าวๆแล้ว แล้วก็วาดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปช่างก็จะนำทรงของหนังสติ๊กที่ลูกค้าเลือกมาทาบและวาดบนเขาควายทั้งสองฝั่ง โดยที่ทั้งสองฝั่งต้องตรงกัน เป็นอีกขั้นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะรูปทรงที่ได้จะออกมาเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับความแม่นยำของแบบที่วาดลงไปเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการแต่งทรงในส่วนที่ไม่สามารถใช้เครื่องเจียได้ ช่างก็จะใช้หัวคาไบในการแต่งให้ได้ทรงตามที่ต้องการค่ะ ส่วนบริเวณที่ใช้เครื่องเจียได้ก็จะเจียออกให้ได้ทรงตามที่ต้องการให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะใช้เป็นหัวคาไบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกทีค่ะ ช่างก็จะค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนทำค่อนข้างจะนานมากๆ อันนี้โอตัดมาแบบสั้นๆให้ดูง่ายๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งหัวง่ามของเราแล้วนะคะ ช่างก็จะทำการเจาะรูให้พอดีกับแกน ขันหัวง่ามเข้าไปให้เกิดเกลียวรอบนึงก่อนนะคะ แล้วก็ขันออกมา จากนั้นหยอดกาวร้อนเข้าไป แล้วก็ขันอัดเข้าไปอีกทีค่ะ เพื่อความแข็งแรง ก็จะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นการใช้เครื่องเจียแต่งทรงในรอบสุดท้าย เป็นการลงทุกรายละเอียดของทรงที่ลูกค้าเลือกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการขัดด้วยกระดาษทรายไล่จากเบอร์ศูนย์ไปสามร้อยหกสิบและจบที่เบอร์หกร้อยตามลำดับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ อีกอย่างที่ลูกค้า request มาคือการแกะลายกันลื่น พี่ๆหลายท่านที่ติดตามอยู่อาจจะเคยเห็นแล้วกับเทคนิคการแกะลายกันลื่นที่ช่างใช้ในคลิปก่อนหน้านี้ ช่างก็จะใช้หัวคาไบทรงกลมในการกัดผิวของหนังสติ๊กในบริเวณที่กำหนดไว้ ค่อยๆจิ้มไปทีละจุดแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ แค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการลงขี้ผึ้งในบริเวณที่แกะลายไว้ ผิวที่ได้ก็จะสีเข้มสวยดูมีมิติมากขึ้นแบบนี้เลย ลืมบอกไปค่ะ ก่อนที่จะแกะลายที่เห็นผิวเงาๆแบบนี้ คือหลังจากการขัดด้วยกระดาษทรายแล้ว ช่างก็จะใช้ไขปลาวาฬในการขัดให้ผิวเขาควายขึ้นเงาสวยวับแบบนี้ค่ะ ก็จบกันแล้วกับขั้นตอนการทำหนังสติ๊กตัวนี้ค่ะ เป็นหนังสติ๊กที่ลูกค้าสั่งทำมานะคะ แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นเขาควายทรงนี้ และลูกค้าส่งหัวง่ามแบบนี้มาให้ใส่นะคะ อันนี้เป็นหัวง่ามโลหะ ทรงกลมแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบที่ไม่มัดนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะถอดออกมาได้แล้วก็ใส่ยางเข้าไป เพราะงานปกติที่สั่งทำจะเป็นงานเขาควายทั้งชิ้นนะคะ หัวง่ามก็จะเป็นทำจากเขาควาย แล้วก็จะเป็นการมัดแบบพาดหัว แต่อันนี้เขาจะเป็นหัวแบบนี้เป็นหัวสำเร็จรูปที่ลูกค้าส่งมา นี่แบบนี้ประมาณนี้เลย ใครที่อยากส่งอะไรมาให้ทำนะคะ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถาม มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ